ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน วันเนี้ยตอนนี้เรายังอยู่ Kinosaki ออนเซ็นนะ พอดีเรามาเจอร้านที่น่าสนใจ เราก็เลยจะมารีวิวให้ดูนะคะ ชื่อร้าน SACCA Kinosaki เป็นร้านน้ำหอมที่เราสามารถเป็นแบบ ดี ไอ วาย ได้ คือเราสามารถเลือกกลิ่นและให้เขาผสมกันให้ได้เป็นแบบกลิ่นเดียวในโลกที่เป็นกลิ่นของเรานะคะ ก็เลยแบบเอยอยากจะเข้ามาลองนะ เราก็เลยเออเข้ามาดูราคาเนี่ยไม่แพงนะ ก็คือ สองถึงสาม กลิ่นผสมกันนะ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ เยนต่อ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ซึ่งคูณออกมามันพันกว่าบาทอะเออจริงๆมันก็แบบราคาเท่าพวกแบรนด์แบรนด์กลางๆ แต่ได้เป็นกลิ่นที่เป็นกลิ่นของเราที่เราชอบเลยอะเออเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะ ถ้าผสมอะมันจะราคานี้ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ เยน หนึ่งร้อยมิลลิลิตร รวม tax เขาบอกว่าเลือกได้ประมาณ สองถึงสาม กลิ่นนะคะ พวกนี้ก็คือจะเป็นกลิ่น เขาก็จะให้เราอะเขียนเลขใส่กระดาษใช่ปะ แล้วก็เดี๋ยวเขาอะจะไปผสมให้ เออซึ่งกลิ่นดีมาก นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกลิ่นที่เขาให้เราเลือกนะ ก็คือพอเราเลือกกลิ่นได้แล้วอะเราก็ต้องมาจดใส่กระดาษใบนี้ เออ จดตัวเลขที่เราชอบ แล้วเดี๋ยวเขาอะจะไปผสมให้เรา กลิ่นเขาอะก็มีให้เลือกเยอะมาก ประมาณนี้ คือนอกจากแบบเป็นน้ำหอมแล้วอะเขาก็สั่งแบบเป็น diffuser ก็ได้ หรือว่าเป็น air fresher ก็ได้นะคะ ราคาก็ตามนี้เลย อ่า อันนี้เป็นกลิ่นที่เลือกมานะ เราลองหนึ่งขวดนะคะ ก็คือตามเบอร์นี้ เดี๋ยวเราจะไปให้เขาผสมไป
はい。さんじゅうご、ひゃくろくじゅう。
นี่นะเขาก็ไปเตรียมอุปกรณ์ละที่จะผสมให้เรา
はい、じゃあ作っていきますね。えっと、こちらサイズの方は、このサイズ、ワンサイズでよんせんきゅうひゃくごじゅうえんです。で、only for fabric ね。はい。では次に、えー、which one do you like the best?
The best is uh, number one.
Yes.
Yeah.
Number one, this one.
อ่ะเขาให้เลือกก่อนว่าอันไหนที่เราชอบ ที่สุด
This one is really fresh, fresh ね。And this one is so sweet.
Mm-hmm.
It's smoky. Second one. Which one is second? You,
Second is uh,
you want to mix. はい。
นะ แล้วเขาก็ให้เราเรียงลำดับ
じゃあこれで作っていきます。
ความชอบของแต่ละกลิ่นนะคะ
では、please choose the bottle.
ค่ะถัดมาเขาก็ให้เราเลือกขวดนะก็คือมีขวดสีชาที่ป้องกัน
はい。こちら。
ยู วี แล้วก็ขวดสีใส ซึ่งขวดสีใสอ่ะ มันจะเปลี่ยนสี
では、please give it to name.
ได้แบบนั้น
えー
หลังจากนั้น <laughs> เขาก็เขาก็ให้เราทำของยากนะคะ
ยากอ่ะ
คือตั้งชื่อกลิ่นจ้า ซึ่งไม่ได้คิดมาเลย
อืม
อ่ะตั้งไปก่อน นี่นะคะ เขาก็จะเริ่มผสมแล้ว เหมือนเขามี base ที่เป็นน้ำกลิ่นมาอยู่แล้วอ๋อ
แอลกอฮอล์
base แอลกอฮอล์ แล้วเนี่ยพวกนี้เป็นกลิ่น เขาก็จะฉีดลงไป แล้วเขาก็ฉีดสารอะไรสักอย่าง อ่ะ แล้วก็เขย่าจ้า
ก็จะให้เรา test
นี่เสร็จแล้วเขาก็จะฉีดให้เราไป test กลิ่นก่อนนะคะ อ่ะ เขาบอกให้เราอะไป test กลิ่นที่ข้างนอกนะ มันน่าจะได้กลิ่นดีกว่า เราก็เลยต้องมายืน test กลิ่นกันข้างนอก อ่ะ ลอง เป็นไง
หอมมาก หอมไหมหอมเหมือนแบบ
อืม
มีความมีความหวานแล้วก็เย็น
ตามที่ชอบ
ตามที่อยากได้
เออ
ดูสะอาด
เรา test กลิ่นเสร็จแล้ว เราก็จะกลับมาหาเขา เออ ก็เป็นกลิ่นที่เราคาดไว้ ตอนแรกแอบคิดว่าทุกขวดมันหอมหมดอะ ผสมออกมามันจะยังหอมหรือเปล่า แต่มันก็หอมนะ
เอาอะไรเพิ่ม อืมโอเคไหมชอบไหม
ตัวเองนั่นแหละชอบบอก ก็คือตอนเนี้ยพอเรา test กลิ่นเสร็จแล้วเขาก็จะถามเราว่า เอ้ย เราต้องการกลิ่นไหนเพิ่มไหม เขาก็จะฉีดเพิ่มให้นะ
I think that's okay.
หลังจากนั้นเขาก็ให้เราเลือกสีนะจ๊ะ ว่าเราอะอยากได้สีไหน เขาก็จะผสมสี ซึ่งสีเนี้ยเขาบอกว่ามันก็ไม่ได้เข้มมาก มันสามารถฉีดเสื้อผ้าได้ มันก็ไม่ทำให้เสื้อผ้าเราอะเปลี่ยนสีเยอะ นี่นี่แล้วเขาก็ทำ โอ้ยสีเขียวสวย
Is it okay? Okay. はい。じゃあ、こちら。少々お待ちくださいね。
เขียวสวยมาก ก็คือตอนเนี้ยเขาก็ไปรับรองลูกค้าคนอื่นอยู่ ลูกค้าแอบเข้ามาแบบ walk in เข้ามาเยอะเหมือนกัน แต่ว่าเขามีคนเดียวเนาะ ก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ของเราอะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเขาน่าจะต้องมาแปะ แปะขวดให้เรา แล้วก็จะ packing แล้วล่ะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะ แต่แอบคิดอยู่ว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเราชอบกลิ่นนี้ แล้วใช้ไปเราชอบ ทำยังไงก่อน จะมากลับมาซื้อยังไงก่อน แล้วเขาก็จะแปะสติกเกอร์ให้เรา
One, two, is it okay?
อ๋อ ที่เราตั้งชื่อไว้ เขาก็จะไปปริ้นมาให้
ชื่อว่าโยฟุเนะ
ชื่อว่าโยบุเนะจ้า เจ๋งมาก
Seventy-five percent.
seventy-five percent
So do not good for leather, leather or silk. Only just like this fabric.
อ่า ต้องฉีดที่เสื้ออย่างเดียว
はい。ではこちらでよんせん。
きゅうひゃくごじゅうえんです。
นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นขวดแล้วก็แพคเกจจิ้งที่ ที่เขาให้มาข้างในเป็นน้ำหอมนะ เออ เขาก็จะให้มาพร้อมกับตัวการ์ดนะคะ ก็คือจะเป็นการ์ดใบนี้ ซึ่งการ์ดใบนี้นอกจากจะมี คิว อาร์ code ของร้านแล้วเนี่ย ก็จะมีบอกส่วนผสมของน้ำหอมนะคะ ก็คือครั้งหน้าเรามา เราสามารถยื่นเนี่ยให้เขาได้เลยไม่ต้องมา test กลิ่น ถ้าเราชอบกลิ่นนี้แล้วนะ เออ ดีมากๆค่ะ อ่า ตอนนี้เราออกมาจากร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็โดยรวมเนี่ยดีมากๆ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ เยน ตกประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท ซึ่งถือว่าโอเคนะ ราคาดี แล้วก็เรารู้สึกว่ามันก็ได้กิมมิคเบาๆ ในเรื่องของการผสม ในเรื่องของการ ดี ไอ วาย กลิ่นที่เราชอบเนาะ เดี๋ยวขอกลับไปลองก่อนว่ามันติดทนไหมดีไหมประมาณไหนเนาะ แต่ด้วยราคาเนี้ยได้ประมาณเนี้ยเราก็พอใจแล้ว เออ ก็ถ้าใครมาที่ Kinosaki ออนเซ็นแล้วไม่รู้จะไปไหนเนาะ จริงๆที่เนี้ยก็ดูเป็นอะไรที่น่ามาเหมือนกัน เออ อย่างน้อยแบบมาลองทำอะไรแบบนี้ดูบ้าง <laughs> อะไรเงี้ย ก็น่าจะสนุกดีนะคะ งั้นของร้านนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
กลับมาเพิ่มเติมส่วนของการรีวิวตัวน้ำหอมที่เราไปผสมมาจาก Kinosaki นะครับ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่ากลิ่นเนี่ยก็คือตรงตามที่เราชอบเลยนะครับ ดีมากๆ แล้วก็ ถูกใจมากๆเลย ยิ่งใช้ก็ยิ่งชอบนะครับ แต่ว่าปัญหาของเจ้าน้ำหอมตัวนี้ก็คือกลิ่นจะไม่ค่อยทนนะครับ ก็คือฉีดแป๊บเดียวเนี่ยกลิ่นก็จะเริ่มจางแล้ว เพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องเติมบ่อยนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าเป็นกิมมิคสนุกๆนะครับ ที่เราไปทำมากันที่ Kinosaki ออนเซ็นนะครับ ซึ่งตอนนี้คอนเซปต์การผสมน้ำหอมแบบเนี้ยจริงๆในไทยก็มีหลายร้านนะครับ ใครที่สนใจอยากจะลองทำตามเนี่ยก็ลองหาข้อมูลดูได้นะครับสำหรับตัวนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ